ทั้ง สองร้อยสิบเก้า
ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีวิทยาคาร นายนพรัตน์ อภิวิมลลักษณ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง อันเป็นที่พึ่งแรกของประชาชนแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นางไพวรรณหน่อแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลแขวงอุบลราชธานี ดอกเตอร์ไขนภาสุทธิอาคาร ผู้ประนีประนอมประจำศาลแขวงอุบลราชธานี และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมโครงการ ศาลแขวงอุบลราชธานีได้จัดโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง อันเป็นที่พึ่งแรกของประชาชนแก่อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเป้าหมายเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สองร้อยสิบเก้า คน โดยมีการบรรยายในหัวข้อการบริหารความขัดแย้งและกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง บรรยายการปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่ใช้หลักประกัน โดยการขอติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม และขอติดตั้งผู้กำกับดูแล และประสบการณ์ในการไกล่เกลี่ย และประนีประนอมข้อพิพาทคดีที่ขึ้นสู่ศาลแขวงอุบลราชธานี โดยดอกเตอร์ไขนภาสุทธิอาคาร ผู้ประนีประนอมประจำศาลแขวงอุบลราชธานี และนางสุรัตน์วราตรีชายทวีป ผู้ประนีประนอมประจำศาลแขวงอุบลราชธานี
จัดอบรมโครงการที่ดีมีประโยชน์มากๆเลยครับเป็นโครงการที่ดี ผมอยากให้จัดตลอดตลอดทั้งปีด้วยนะครับเพราะบางทีดูง่ายครับจำไม่ค่อย